สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็เจอสตูลน้อยกับทองหยดค่ะ สาวน้อยสตูลกับสาวน้อยทองหยด คนหนึ่งก็ห่วงแต่แต่งตัวเหมือนเดิมนะคะ คนหนึ่งก็ห่วงแต่แต่งตัวเหมือนเดิม ใช่ไหมลูก โอ้ยเนาะ ว่าแต่จะไม่สวยลูกสาวนี่ ส่วนคนอื่นๆก็เอกเขนกนะคะ เอกเขนกมุมใครมุมมัน นำชัยครับ นำชัยก็นอนเฝ้าแม่เหมือนเดิม แล้วคนนี้ใครอะลูก อันนี้หนูทองจันทร์นะคะ อันนี้สาวน้อยทองจันทร์ นั่งข้างแม่ แล้วก็พี่ทองหยิบทองหยอดค่ะ พี่ทองหยิบทองหยอดก็เฝ้าแม่เหมือนกัน ตะมุตะมิ วันนี้แม่กิ่งก็ไม่ได้ไปทำบุญตามเคย ตอนแรกวันนี้ก็ว่าจะออกไปทำบุญนะคะ ด้านมาปวดฟันก็เลยไม่ได้ไปค่ะ เลยไม่ได้ไป วันนี้ปวดฟันทั้งวันเลย เลยไม่ได้ไปเวียนเทียนเนาะ วันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้วันเวียนเทียนใช่ไหม พ่อพ่อแม่ท่านใดก็ พ่อพ่อแม่บางท่านก็คงจะได้ไปทำบุญนะคะ ในวันนี้เนาะ เอาไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ไปไม่เป็นไรก็แม่กิ่งก็พยายามคิดว่าตัวเองทำบุญทุกวันอยู่แล้วนะคะ พยายามคิดว่าตัวเองทำบุญทุกวันอยู่แล้ว ด้วยการเลี้ยงลูกๆนี่แหละ เลี้ยงลูกๆแมวนี่แหละ อยู่บ้านอยู่กับพวกเขานะคะ นี่อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง อย่าแกล้ง แกล้งพี่บุญช่วย หอมกันหอมกันรักกัน สาวน้อยของแม่รักกันนะลูก วันนี้เลยพาความน่ารักมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูนะคะ เอาว่าไงคนสวย แต่งตัวพอยัง ครับครับครับ แต่งตัวพอยัง ยังไม่พอนะคะ ต้องหยอดครับ ทำไมครับลูก อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ ทำไมลูก อาจจะยื้ออ้อนแม่ ยื้ออ้อนแม่เหมือนเดิมนะคะ ทางโน้นก็ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเดินสวนสนามกันอยู่นะคะ วันไหนวันไหนวันไหนไหนก็เหมือนเดิมค่ะ วันไหนไหนก็เหมือนเดิม ก็ลูกๆก็ตะมุตะมิปุ้ยมุ้ย มาส่งความน่ารักพ่อพ่อแม่ในทุกๆวันนะคะ ครับ โอ้ยชุดรอชุดรอ แม่กิ่งให้ดูทองหยอด โอ้ โอ้ยทำไมล่ะลูก ฮะ มันจะอ้อนอะไรขนาดนั้น จะอ้อนอะไรขนาดนั้น ทองหยอดอ้อนแม่นะคะ อ้อนแม่ เอาทุกทาง เอาอีกละเอาอีกละ ย่องมาย่องมา แม่ทองเพิ่มนะคะ แม่ทองเพิ่ม ค่อยๆย่องลูกค่อยๆย่อง โดนลูกๆหลานๆแกล้งนะคะแม่ทองเพิ่ม โดนคนอื่นชอบแกล้งนางก็เลยจะกลัวๆอยู่เหมือนกัน ครับ ครับ เสียงใครเสียงบุญช่วยนะคะ เสียงบุญช่วยบุญช่วยอยู่ข้างหลังแม่ บุญช่วยแม่กิ่งให้อยู่ในกรงเข้าบ้านก็ให้อยู่ในกรงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมตัวจะนอนแล้วก็เลยให้เขาอยู่ในกรง ทำไมล่ะลูก อยู่นั่นแหละ นี่ค่ะบุญช่วย อยู่ในนั้นแหละลูกเดี๋ยวนอนแล้วนะ ปล่อยให้อยู่ข้างนอกไม่ได้นะคะถ้ากลางคืนเวลาจะนอนต้องให้เขาอยู่ในกรง นอนตรงนี้นะลูกนะคืนนี้นอนนี่นะ นะครับ คืนนี้นอนนี่นะครับ ชอบร้องโวยวายค่ะชอบร้องโวยวาย คุณช่วยนอนนี่นะลูก แม่กิ่งก็เพิ่งเอาเข้ามาจากห้องทำงานนะคะแล้วก็ตรงหน้าบ้านเนาะถ้าเขาอยู่ที่ห้องทำงานหรือว่าอยู่หน้าบ้านเขาก็จะเป็นอิสระก็จะเดิน เที่ยวแต่ถ้า เวลาจะนอนก็จะเอาเข้ามาในบ้านเนี่ยค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยทำไมแม่กิ่งไม่ปล่อยให้น้องอยู่ข้างนอกรวมกันรวมไม่ได้นะคะ แม่กิ่งดูแล้วแล้วก็ลองแล้วว่ารวมไม่ได้ แม่กิ่งก็เลยต้องให้เขาแยกอยู่ต่างหากตรงนี้ค่ะ นำชัยครับ นำชัยครับตื่นได้ยังลูกเอาแต่นอน นอนก็ต้องนอนเฝ้าแม่นะคะ อันนี้ทองหยอด ทางนี้ก็ยังแต่งตัวไม่เลิกเลยสาวน้อยเนี่ย สาวน้อยทองหยด แต่ละคนแต่ละคน ตังตังก็ง่วงเหรอลูกตังตังก็ต้องนอนนะคะอะทองอ้นทองอ้น ทองอ้นรายงานตัวค่ะทองอ้นนะคะ แล้วใครอีกคนนึง ตัวตึงคนนี้อีกคนนึงก็ต้องอยู่ในกรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะนอนแล้วก็ต้องอยู่ในกรงเหมือนกันออกข้างนอกไม่ได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันให้อยู่ข้างนอก บางคนก็ยังกินอาหารอยู่นะคะ นำชัยจะตามแม่ แต่พอดีมีขวางทางไว้เยอะนะคะก็เลยต้องนั่งมุมนั้นเลยดูแต่ละคน นั่งประชุมอะไรกันนะลูกฮะ พวกหนูนั่งประชุมอะไรกันครับ มีใครคนนี้แม่ทองมา แล้วก็แม่ทองเพิ่มพี่ทองก้อน แล้วก็นำชัยนะคะ แม่นั่งด้วยได้ไหม แม่นั่งด้วยได้ไหมได้ไหมลูกฮะ โอ้แม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วยนะ นำชัยกับพี่ทองก้อนนะคะ ตัวใหญ่มากแต่ละคนแต่ละคน อะตุนตูน ตุนตูนไม่ขยับตัวเลยนะลูก ไหนไหนสายลมคน สายลมไม่โชว์หน่อยเหรอลูกสายลมก็เล่นเก่งนะคะลู่วิ่ง อ่ะเมื่อกี้แม่นึกว่าจะโชว์ไม่โชว์หน่อยเหรอลูก สายลมพุงแน่นๆนะคะ เขาชอบเล่นลู่วิ่งค่ะสายลมแต่วันนี้อารมณ์ไหนไม่รู้ไม่เล่น เดินขึ้นไปเมื่อกี้นี่แม่กิ่งก็นึกว่าจะโชว์ให้พ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูนะคะ แล้วสองคนนี้มาทำอะไรแม่ฮะ โอ้มานั่งเฝ้าแม่อีกแล้วเนี่ย ไม่แกล้งน้องลูกแม่ทองมาไม่แกล้งน้องนะ ไม่เขี่ยน้องลูกไม่เขี่ยน้องแม่ทองมาไม่ทำน้องนะลูก ทองหยอดก็พยายามตามอ้อนแม่ มานั่งข้างแม่ทองมาก็ห่วงแม่เขี่ยน้องนะคะ แต่ละคนก็รักแม่ทั้งนั้นเลย มีบางท่านบอกว่าลูกๆแม่กิ่งสะอาดสะอ้านดี ก็เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เขาทุกอย่างตื่นเช้ามาก็จะเป็นกิจวัตรนะคะตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่แม่กิ่งทำก็คือนั่นแหละคว้าลูกคนโน้นคนนี้มาเช็ดขี้ตาให้นะคะ มาเช็ดขี้หูขี้ตาให้ ถ้าจะมีเกิดกลางก็จะมีเฉพาะคนที่แม่กิ่งอุ้มไม่ได้เนาะ อุ้มไม่ได้จับไม่ได้แต่ถ้าคนไหนอุ้มได้จับได้ตื่นเช้ามาก็เนี่ยค่ะ ก็จะต้องเช็ดขี้หูขี้ตาให้ ก็เช็ดเจอกันเมื่อไหร่ก็เช็ดให้ค่ะเช็ดให้ บางทีก็บางคนก็ไม่ให้แต่รอบเช้านะคะรอบเย็นก็มี ขี้หูขี้ตาเต็มโดยเฉพาะคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย แม่ทองเพิ่มเนี่ยขี้หูขี้ตาไม่ค่อยจะเช็ดเองหรอกค่ะ เกิดกลางบอย คนนี้อ้อนแม่แม่รำคาญเดินหนีซะละ แม่ทองมารำคาญแม่หนูรำคาญเหรอลูกฮะ แม่หนูรำคาญแต่แม่ลูบตัวให้นะ ก็พ่อรักเนี่ยค่ะรักพวกเขา แม่กิ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแม่กิ่งจะรักพวกเขาได้มากขนาดนี้เช่นกันค่ะ อย่างที่บอกอะเนาะ ยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งรักยิ่งผูกพัน ยิ่งมีความรักความผูกพันให้กันขึ้นทุกๆวัน มันก็เลยทำได้ทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่าง ก็ยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อพวกเขาเนี่ยค่ะ ไปไหนเดินไปไหนลูกสาวเดินไปไหน ตุนตุนจะเดินไปไหนคะ หอมกันพี่น้องหอมกัน ทองมั่น กลายเป็นคนเฝ้าแม่นี่ใครตอนนี้ ทองหยอดทองมั่น แม่ทองเพิ่มนะคะ ไปไหนสุดหล่อ คนนี้ทองเติมค่ะทองเติม อันคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ